กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับ อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งทีมงานบ้านหลงบุญโดยนายธนวินวัชรวรสกุลและนางสาวชลิตามีโชคชัยประเสริฐจัดทำหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆเช่นโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลทหารเรือโรงพยาบาลเจริญกรุงและทีมกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนอกจากนี้ยังได้มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับรถของอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยและบ้านเรือนของประชาชนตามชุมชนต่างๆที่ติดต่อเข้ามาทางทีมงานจะดำเนินการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรวมไปถึงการซ่อมแซมสร้างบ้านหลงบุญให้กับผู้ยากไร้ที่ต้องการความช่วยเหลืออีกด้วย มูลนิธิธรรมนัสเพื่อการกุศลมอบหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดพะเยาผ่านทางสาธารณสุขเพื่อเป็นการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการที่จะดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ดังกล่าวขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดพะเยายังคงพบผู้ป่วยสองรายในขณะนี้ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลพะเยายังคงเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแพทย์หญิงจิราพรนุตาพรผู้อำนวยการโรงพยาบาลพะเยาเป็นตัวแทนรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์อาทิเช่นหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ชุดกาว พี พี อี ที่ทางมูลนิธิธรรมนัสเพื่อการกุศลได้มอบให้กับทางสาธารณสุขเป็นผู้ดำเนินการแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานหลังอุปกรณ์ในพื้นที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นจำนวนมากในการปฏิบัติงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังกล่าว กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ